สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการรอบรู้กับมสธ.รายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับก็เป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งของสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชซึ่งมีชื่อว่าประสิทธิผลในการทำสีผมด้วยเทียนกิ่งของสตรีที่มีผมขาวนะครับแม้ฟังจากชื่อแล้วน่าสนใจมากๆทีเดียวท่านสุภาพสตรีที่กำลังมองหาทางเลือกในการปิดสีผมที่เป็นผมขาวนะครับวันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะครับท่านก็เป็นรองศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.มุกดาหนุ่ยศรีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับแหมวันนี้นะฮะเป็นงานวิจัยที่เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับท่านสุภาพสตรีนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นเรื่องของสมุนไพรในการปิดสีผมนะฮะ
ค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีอยากจะทราบความเป็นมากันก่อนนะครับว่างานวิจัยชิ้นนี้เป็นมาเป็นไปยังไงครับ
ค่ะ คือปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น วัยรุ่นหรือว่าวัยกลางคนหรือวัยสูงอายุเนี่ยนะคะ ก็มักจะมีผมขาว เร็วกว่ากำหนดนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลามีผมขาวเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้สารเคมีในการทำสีผมนะคะ ซึ่งสารเคมีเนี่ยถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะทำให้สารเคมี ที่อยู่ใน ยาย้อมผมเนี่ยนะคะที่เราเรียกว่าพาราฟีนิลีนไดอะมีนเนี่ยค่ะมันสามารถที่จะซึมเข้าไปในหนังศีรษะของเราแล้วก็ถ้าเราใช้ไปนานๆโดยเฉพาะถ้าเราใช้ยาย้อมผมสีดำไปมากกว่า10ปีเนี่ยมันทำให้เป็นมะเร็งได้อาจารย์ค่ะ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย น่าจะหลีกเลี่ยง มาใช้สมุนไพรในการทำสีผมนะคะซึ่งสมุนไพรที่สามารถที่จะเอามาทำสีผมได้เนี่ยก็คือต้นเทียนกิ่งอะค่ะ
ครับ
ซึ่งใช้กันมานานแล้วที่ประเทศอินเดีย แล้วก็ใน ทวีปเอเชียหรือแอฟริกาก็มีการใช้กันค่ะแล้วก็ ไม่ค่อยมีอาการแพ้นะคะจากการทบทวนวรรณกรรม นอกจากนั้นเนี่ยมันยังช่วยบำรุงเส้นผมบำรุงหนังศีรษะแล้วก็ทำให้เส้นผมเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้น สุขภาพผมดีมากขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าในประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่เคยมีใคร
ครับ
เอามาทำวิจัยเราก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาทดลองใช้ดูว่า ถ้าคนไทยใช้เนี่ย มันจะติดสีผมดีไหมแล้วก็มันจะเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยก็ ช่วงที่ทำวิจัยเราก็ตั้งวัตถุประสงค์เอาไว้ว่า
ครับ
เราจะเปรียบเทียบสีผมของกลุ่มตัวอย่างก่อนทำสีผมกับหลังทำสีผมว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนแล้วกลุ่มตัวอย่างพึงพอใจไหมนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยเนื่องจากในช่วงที่ทำสีผมเนี่ยเราจะต้องหมักผมทิ้งไว้ประมาณ 3-5 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้าง
ฮะ
เราก็ศึกษาปัญหาและอุปสรรคในการทำสีผมด้วยนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ศึกษา อัตราการเกิด เหมือนกับภาวะแทรกซ้อนนะคะอย่างเช่นอาจจะคันหนังศีรษะ
ครับ
มีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มันจะเกิดผื่นคันอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันเกิดถ้ามันเกิดมันเกิดมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ครับนะที่อาจารย์มุกดาถือเนี่ยก็ถือว่าเป็นพืชพื้นถิ่นของอินเดียถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับที่ว่าเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์มีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมครับ
ค่ะมี 2สายพันธุ์ค่ะอาจารย์อันนี้เป็นเทียนกิ่งดอกขาว
ที่ใช้อยู่ ครับ
ค่ะส่วน ทางนี้เนี่ยเป็นเทียนกิ่งดอกแดงค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเทียนกิ่งดอกแดงหรือดอกขาวเนี่ยก็ประสิทธิภาพเหมือนกันค่ะเวลาใช้เนี่ยเราก็จะใช้ใบ ที่มัน เขาเรียกว่าใบเพสลากค่ะคือกลางแก่กลางอ่อนไม่แก่เกินไปหรือไม่อ่อนเกินไปค่ะ
อืม ครับ ครับอ๋อแสดงว่าเราใช้ใบนะฮะส่วนสำคัญคือใช้ใบของเจ้าเทียนกิ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนเม็ดหรือว่าดอกของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ
ไม่ได้ใช้ค่ะเอาไว้เม็ดก็เอาไว้ขยายพันธุ์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับแล้วส่วนใบใหญ่ๆล่ะครับอาจารย์
ค่ะ
เป็นอะไรครับ
ใบใหญ่อันนี้เนี่ยก็เป็นใบหมี่นะคะ
ครับ
ซึ่งเราเอาไว้สำหรับเอาไปตากแห้งแล้วก็บดเป็นผงแล้วก็เอามาผสมใน ส่วนผสมของใบเทียนกิ่งเพื่อทำให้ผมมันนุ่มค่ะอาจารย์ซึ่งปกติแล้วเนี่ยใบหมี่เนี่ยคนโบราณเอาไว้สระผมค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ๋อคนโบราณเขาก็ใช้กันมานะครับเอาละครับก่อนที่จะไปลงลึกในรายละเอียดหรือส่วนผสมของสูตรต่างๆที่ใช้นะครับขอถามถึงกระบวนการกันสักหน่อยหนึ่งนะครับอาจารย์ครับในเรื่องของ
ค่ะค่ะ ค่ะ
methodology เนี่ยเอาแบบไม่ลงลึกมากนักนะครับกระบวนการของการทำวิจัยในเชิงคุณภาพแบบเนี้ยยากไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ของเราเนี่ยเป็นเรื่องของประสิทธิผลในการทำสีผมด้วยเทียนกิ่งนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นการวิจัยแบบกึ่งทดลองนะคะซึ่งเราเริ่มจากการเลือกกลุ่มตัวอย่าง 36 คนเลยค่ะก็คือเลือกจากอาสาสมัครที่มีผมขาวเป็นเส้นๆค่ะถ้าผมขาวทั้งหัวไม่เอานะคะเพราะว่ามันจะทำให้สีเนี่ยมันเป็นสีส้มซึ่งกลุ่มตัวอย่างจะไม่ชอบนะคะแล้วมันก็ไม่สวยเราก็เลยเลือกเอากลุ่มตัวอย่างที่มีผมงอกเป็นเส้นๆค่ะ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มหงอกแล้วยังไม่เคยใช้สารเคมีในการย้อมผมเลยนะคะพอหลังจากที่เราเลือกมาได้แล้วเนี่ย36
อืม
คนตามเกณฑ์ในการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างนะคะเราก็ เอามาทดสอบว่าเขาแพ้ไอ้ครีมเทียนกิ่งของเราไหมโดยป้ายเอาไว้ที่ท้องแขนนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ24 ชั่วโมงถ้าแพ้เนี่ยมันจะมีผื่นขึ้นนะคะ
อืม
ซึ่ง กลุ่มตัวอย่างของเราทั้ง36 คนเนี่ยไม่มีใครแพ้เลยค่ะ แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย พอเราเลือกกลุ่มตัวอย่างได้แล้วเนี่ยเราก็อธิบายขั้นตอนในการทำสีผมแล้วก็กระบวนการวิจัยทั้งหมดให้กลุ่มตัวอย่างฟังแล้วก็มีการ ลงนามในใบยินยอมแล้วก็มีการพิทักษ์สิทธิ์ของกลุ่มตัวอย่างจากนั้นก็
อืม
ให้กลุ่มตัวอย่างเนี่ยมาทำสีผมนะคะทั้งหมดเนี่ย8
ครับ
ครั้งค่ะ
ครับ
ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ จะมีขั้นตอนในการเตรียมการ แล้วก็มีขั้นทำสีผมแล้วก็ขั้นหลังทำสีผมค่ะ ซึ่งในช่วงของการเตรียมการเนี่ยอาจารย์
ครับ
เราก็จะเอาไอ้พวกอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้นะคะก็ที่เราเตรียมนะคะก็จะมี ใบอันนี้ผงใบเทียนกิ่งนะคะ
ครับ
ใบเทียนกิ่งเพสลากเนี่ยค่ะ
ครับ
เราเอามาล้างให้สะอาดเอาไปตากแดดแล้วก็เอาไปบดค่ะ
ครับ
บดจนกระทั่งมันเป็นผงละเอียดแบบนี้
อืมได้ผงอย่างงี้นะครับออกเขียวๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้เป็นผงเทียนกิ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาผงใบหมี่นะคะใบหมี่แบบนี้ค่ะ
อ๋อใบหมี่อาใบใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะใบใหญ่ๆใบเพสลากเหมือนกันค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็เอาไปล้างก่อนให้สะอาดนะคะแล้วก็ไปตากแดดให้มันแห้งแล้วก็เอาไปบดเป็นผงก็จะได้ผงแบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ อันนี้เป็นผงของมะขามป้อมลูกมะขามป้อมนะคะ
อ๋อลูกมะขามป้อมนี่เองครับ
ค่ะค่ะลูกมะขามป้อม ใบหมี่เมื่อกี้เราบอกแล้วนะคะว่าใส่ไปเพื่อให้ผมมันนุ่ม
ครับ
ค่ะส่วนมะขามป้อมเนี่ยใส่ไปเพื่อให้สีผมเนี่ยมันเข้มขึ้นค่ะ
อืม
มันเข้มขึ้นแล้วก็ผมมันจะ วาวอะค่ะ
ครับ
มัน
มันวาวเนี่ยนะครับ
ผมมันจะมันวาวค่ะดูมีเสน่ห์ค่ะ
อาครับ ครับ
ค่ะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกาแฟผงกาแฟค่ะ
ครับ
ใส่ไปเพื่อให้สีมันเข้มขึ้นเหมือนกันนะคะ
ครับยี่ห้อไหนก็ได้ใช่ไหมครับกาแฟเนี่ย
ค่ะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ
ครับ
ทีนี้สัดส่วนที่เราใช้เนี่ยถ้าเราผมสั้นกลุ่มตัวอย่างที่เราเลือกก็ผมสั้นผมยาวไม่เอามันเปลืองค่ะ
อ๋อๆ <chuckles> มันเปลือง
ค่ะ
เอามีเหตุมีผลนะครับ <chuckles>
<chuckles> ค่ะ ทีนี้ถ้าผมสั้นเนี่ยเราก็ใช้ประมาณ100กรัม
ครับ
ค่ะ100กรัมอันนี้ประมาณ50กรัมได้มั้งประมาณ50ค่ะค่ะ
ครับ 50กรัมนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นใบเทียนกิ่งนะคะ
ครับ
100กรัมใส่มากที่สุดนะคะส่วน
อืม
ใบหมี่เนี่ยใส่1ช้อนโต๊ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นมะขามป้อม1ช้อนโต๊ะอันนี้ก็1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ
ครับ
จากนั้นก็เอามาใส่ลงไปในถ้วยแก้วใสๆค่ะแล้วก็เอาน้ำชาอันนี้เป็นชาค่ะชา1ช้อนโต๊ะ
อ๋อ น้ำชาครับ
กับน้ำ1แก้วเอาไปต้มแล้วก็กรองกากออกค่ะ ต้มให้เดือดแล้วก็กรองกากออกก็จะได้น้ำชานะคะในช่วงที่มันอุ่นๆคือไม่ร้อนจัดนะคะช่วงอุ่นๆก็เทลงไปในผงทั้ง4อย่างที่เราใส่ไว้ในชาม
ครับ อืม
แล้วก็
ครับ
ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
มันคนไปเรื่อยๆสักประมาณ10นาทีเนี่ยมันก็จะข้นแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับมีลำดับก่อนหลังไหมครับในการใส่มีอะไรเริ่มก่อน
จาก อ๋อไม่ต้องอะค่ะ
ครับ
คือใส่ไปพร้อมกันได้เลยค่ะ
อืมครับ
แล้ว พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่มะนาวลูกหนึ่ง
ครับ
บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปลูกหนึ่งแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ ประมาณ8ชั่วโมงค่ะต้องทิ้งไว้8ชั่วโมงเพื่อให้รอโซนที่มันอยู่ที่ใบของเทียนกิ่งเนี่ยมันออกมาค่ะ
ครับ อืมครับสารออกฤทธิ์ว่างั้นเถอะรอเขา <chuckles>
ค่ะ ค่ะมันจะออกมาเองเสร็จแล้วพอครบ8ชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็เอามาทำสีผมให้กลุ่มตัวอย่างได้เลยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับแสดงว่ามีการเตรียมล่วงหน้าได้นะครับ
ค่ะเตรียมล่วงได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะแห้งหรือว่าจะแข็งนะครับ
ไม่แข็งค่ะคือถ้าเราเตรียมแล้วเรายังไม่ใช้เนี่ยใส่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อครับต้องมีการซีลอะไรก่อนไหมครับก่อนที่แช่เย็น
ค่ะ ก็น่าจะซีลค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหก
ก็ควรนะครับ
ค่ะ
อืมครับ
หรือใส่ถุงพลาสติกไว้ก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับครับถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยเรื่องของหน่วยตวงวัดเนี่ยให้ใช้เป็นช้อนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
ได้สะดวกนะครับ
กะประมาณเอาได้ค่ะ
กะประมาณก็ยังได้นะครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อครับอะฮะ อะฮะก็ส่วนผสมอื่นๆมีเพิ่มเติมไหมครับนอกจากนี้
คือส่วนผสมเนี่ยถ้าอยากจะให้สีมันเข้มขึ้น เราอาจจะใช้ ในต่างประเทศเขาใช้ ครามอะค่ะ
อ๋อ
Indigo ค่ะที่ใส่ลงไปแล้วเขาบอกว่าทำให้เป็นสีดำแต่ในประเทศไทยเนี่ยมัน
ครับ
ยังทำแบบนั้นไม่ได้อะค่ะค่ะ
อืมครับนะฮะอันนั้นก็เป็นส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาแต่หลักๆก็คือเท่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับส่วนน้ำชาถามอาจารย์มุกดานิดหนึ่งครับว่ามีอะไรพิเศษไหมครับจากการต้มและการกรองเนี่ยครับ
ไม่ ไม่มีอะไรพิเศษค่ะเป็นชายี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ
ครับ
คือน้ำชาเนี่ยมันจะฝาด
อ๋อ
พอมันมีความฝาดเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ ไอ้ตัวของลอโซนเนี่ยมันจับกับ เคอราตินที่เส้นผมได้ดีขึ้น มันจะทำให้สีมันติดกับเส้นผมได้นานคงทนนะคะ สระผมแล้วมันก็ยังคงอยู่
อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
จากนั้นเราก็ทำสีผมให้กับกลุ่มตัวอย่างนะคะเราก็จะใช้แปรงค่ะ แปรงแบบนู้นก็ได้หรือแปรงแบบนี้ก็ได้ค่ะป้าย
ครับ
น้ำครีมเทียนกิ่งเลยค่ะแล้วก็
ครับ
ป้ายจากโคนจดปลายค่ะ
แล้วก็ลูบศีรษะนะครับอ๋อโคนจดปลายเลยนะครับ
จากโคนจดปลายแล้วก็เราทำอาจจะทำด้านหน้าก่อนแล้วก็ไล่ไปด้านข้างซ้ายขวานะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะพอหลังจากที่เราป้ายเสร็จทั่วศีรษะแล้วเนี่ยเราก็ขยี้ให้ครีมเทียนกิ่งเนี่ยมันกระจายไปทั่วๆศีรษะค่ะ
อืมครับ
จากนั้นก็พัน ศีรษะด้วยกระดาษทิชชูเนี่ยค่ะ
ครับ
เพื่อไม่ให้มันหกเลอะเทอะเปื้อนลง หกลงมาเปื้อนเสื้อผ้าเราเพราะว่าเราจะต้องอยู่กับมัน3ชั่วโมงบางคนที่ผมหงอกเยอะหน่อย
อืม ครับ
ก็5ชั่วโมงค่ะ
โอ้โฮครับ
ค่ะ
จำเป็นต้องหาถุงมาคลุมซ้ำไหมครับทับหรือเปล่า
พอหลังจากที่ใช้กระดาษทิชชูแล้วนะอาจารย์
ครับ
เสร็จแล้วก็มีผ้านาโนค่ะผ้าขนหนูนาโน
อ๋อ ต้องใช้ผ้าขนหนูนาโนด้วยอีกผืนหนึ่ง
อีกผืนหนึ่งค่ะ พันทับ
ครับ
เสร็จแล้วก็เพื่อความสวยงามเพราะว่าเราใช้เวลาตั้งนานอาจจะเราใช้ผ้าลูกไม้เนี่ยพันทับอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ให้มันดูดีอะค่ะแล้วเราก็เดินช้อปปิ้งได้ในช่วงที่เรารอ
อ๋อ
ค่ะ รอให้ ลอโซนมันติดกับเส้นผมเราอะค่ะ
ครับครับแหมในเรื่องกลิ่นเนี่ยผมไม่ได้กลิ่นอะไรที่มันฉุนๆเลยนะเพราะว่ามาจากธรรมชาติเนี่ยเรื่องของกลิ่นคงไม่รุนแรง
ค่ะ มันเป็นกลิ่นหอมของใบเทียนกิ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
ถ้าจะได้กลิ่นนะคะค่ะ
อ๋อได้กลิ่นจากใบของเขาเนี่ยนะครับ
มีค่ะค่ะ
อ๋อครับ
แต่ไม่เหม็นไม่เหมือนสารเคมีค่ะ
ใช่นะครับสารเคมีจะฉุนนะครับจะฉุนมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋ออันนี้อาจารย์ก็แนะนำวิธีการในการปรับตัวให้มันดูสวยงามดูคล่องแคล่วนะครับสำหรับทำกิจกรรมต่างๆในขณะที่หมักผมอยู่
ค่ะ
อ๋อครับส่วนผลอื่นๆนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไหมครับ
คือพอหลังจากที่เราหมักจนทิ้งไว้3ชั่วโมงหรือ5ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปล้างออกแล้วก็สระผมเลยค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ dryer hair dryer เป่าผมให้ผมมันแห้งเราก็จะได้สีผมใหม่นะคะตัวอย่าง
อา อาชมตัวอย่างหน่อยนะครับ
ของกลุ่มตัวอย่างค่ะนะคะที่ทำสีผมของโครงการเราค่ะ
ครับ
ก็ในปัจจุบันก็ยังคงใช้ เทียนกิ่งเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ลักษณะของเส้นผมของกลุ่มตัวอย่างเราเนี่ยมันจะเหมือนเราไฮไลท์เส้นผม เป็นเส้นๆทีละเส้นนะคะมีสีทองทองสลับกับสีดำค่ะ
ครับ อานะครับ
ส่วนที่เป็นสีทองเนี่ยคือผมขาวค่ะ
ครับอ๋อ
ค่ะ แล้วก็ผมจะมีน้ำหนักแล้วก็เป็นมันวาวอาจารย์รู้สึกว่าเป็นมันวาวนะคะค่ะค่ะ
ครับมันวาวดูสลวยดีนะครับ ครับ
ค่ะ
ครับอย่างงี้ใช้มากี่ครั้งแล้วครับ
กี่ครั้งคะประมาณเป็นหลายปี
ใช้มา เป็น10 ปีแล้วค่ะ
ทำค่ะ
อ๋อใช้มาเป็น10ปีแล้วนะครับยังคงสภาพแบบนี้แต่ละครั้งก็คงจะมีคำว่าระยะของการใช้ห่างกันแค่ไหนครับ
ค่ะค่ะ อ๋อประมาณเดือนละครั้งค่ะอาจารย์ค่ะค่ะเดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้งเท่านั้นเอง นะครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับๆขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าเดือนละครั้งนี่ก็ถือว่าเป็นธรรมดานะเพราะว่าปกติคนเราตัดผมถ้าเป็นสุภาพบุรุษอย่างผมเนี่ยนะครับก็เดือนละครั้งเหมือนกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ได้เวลาย้อม
ค่ะ
นะครับผลส่วนอื่นนะครับว่าเรื่องของอาการที่ว่าจะเกิดแพ้นี่คงไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะอาจารย์แต่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆค่ะอาจารย์
ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็คือว่าจะมีอาการคันหนังศีรษะค่ะ ทั้งหมด36คนเนี่ยจะมีทั้งหมด36คนจะมีคนที่คันอยู่ประมาณสัก10คนค่ะประมาณ10คนรู้สึกมีอาการคันหนังศีรษะนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ มีอีกส่วนหนึ่ง ประมาณ3คนค่ะ
ครับ
ที่มี มันเป็นเม็ดเล็กๆที่หนังศีรษะค่ะแล้วก็เป็นอยู่ประมาณ3วันแล้วมันก็ยุบหายไปเอง
อ๋อครับอาจจะเป็นอาการเบื้องต้นของการเริ่มใช้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะอาจจะเป็นไปได้ค่ะอาจารย์แต่ก็
อืม
พอหลังจากที่ใช้ครั้งหลังๆมาก็ไม่เกิดอาการนั้นนะคะส่วนใหญ่เป็นครั้งแรกๆอะค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับครับ
แล้ว อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันมีปัญหาที่ การใช้เทียนกิ่งเนี่ยเวลาเราล้างออกนี่ค่ะมันจะล้างยากนิดนึงเพราะว่าเราโปะไปเยอะอะค่ะ
เป็นไงครับ อ๋อครับ
เราโปะครีมเทียนกิ่งไปเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะล้างออกเนี่ย
ครับ
เราใช้เหมือนกับน้ำที่เรารดน้ำต้นไม้อะค่ะ
อ๋ออา
ค่ะเราฉีดลงไปบนผมจนกว่ามันจะน้ำมันจะใสอะค่ะ
ฉีดลงไปเลยนะครับ ครับ
ก็จะล้างออกยากนิดนึงกลุ่มตัวอย่างก็เสนอแนะมาว่า มันล้างนานกว่าจะน้ำมันจะใสอะค่ะ
อ๋อตัดล้างจนใสใช่นะครับอ๋อครับ
ค่ะค่ะ เราก็ใช้เวลาหมักนานแล้วก็สีมันเลือกไม่ได้ค่ะอาจารย์
ครับเป็นไงครับ
มันมีสีเดียวค่ะมันเป็นสีส้มๆออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
ครับ
มีสีเดียวมันไม่เหมือนกับสารเคมีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
สารเคมีอาจารย์จะเลือกสีไหนก็ได้
อามีหลายเฉดสีนะให้เลือกครับอันนี้เป็นสีไม่ได้ดำสนิทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ มันออกสีส้มค่ะอาจารย์แบบกลุ่มตัวอย่างเนี้ยค่ะ
อ๋อออกสีส้มส้มอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อผมดูตัวอย่างที่มาโชว์นั่นก็คือ
ค่ะ
ผมออกว่าดำๆไม่ถึงกับว่าดำสนิทนะแต่ผมสวยนะ
ค่ะแต่เขาคือกลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยเราเลือกที่ยังมีผมดำอยู่ค่ะอาจารย์ผมดำสลับกับขาว
อ๋อครับ ครับ
เส้นไหนเป็นสีขาวมันจะกลายเป็นสีส้มอาจารย์
อื
ค่ะ
ม
แล้วมันจะมีอยู่สีเดียวไม่เป็นสีดำ
อ๋อครับ
ค่ะไม่เป็นสีดำเพราะนั้นคนไทยก็ไม่นิยม ค่ะ
อืมครับ
คนไทยก็ไม่ชอบเท่าไหร่ค่ะ
ครับ
เขาอยากได้สีดำค่ะ
ครับแล้วอนาคตจะมีการเติมสารบางตัวเพื่อให้เกิดความดำตามรสนิยมของคนใช้ไหมครับ
กำลังคิดว่าถ้าครั้งต่อไปถ้าจะทำวิจัยก็คือว่าจะทดลองเอาครามเนี่ยค่ะที่ใช้ย้อมผ้าเป็นสีน้ำเงินนะอาจารย์
ครับ
ที่แพร่ เขาทำหม้อห้อมอาจารย์
อ๋ออ๋อสิ่งนั้นแหละครับที่เขาเอาไปใช้ย้อมผ้านั่นนะครับ
นั่นนะคะ นั่นนะคะ นั่นน่ะคือครามหรือ indigo ที่ต่างประเทศเขาบอกว่า
อ๋อคราม ครับ
มันทำให้ผมเป็นสีดำแต่เราก็ยังไม่ได้เอามาทดลองให้มันจริงจังนะคะอาจารย์
ครับ
ก็คิดว่าในอนาคตน่าจะทำได้
อาก็รอดูว่าเฟสต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าต่อยอดนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ก็อาจจะมีเรื่องของครามเข้ามาผสมเกี่ยวข้องเข้าไปอีก
ค่ะค่ะ
นะครับต่อไปก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีหลายเฉดสี
<laughs> ค่ะค่ะ
<laughs> อ๋อครับแล้วในเรื่องของการใช้พืชสมุนไพรเนี่ยครับตอนนี้ครับกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะแต่ว่าคือกลุ่มที่ใช้ เทียนกิ่งในการทำสีผมเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ย ก็เลิกลาไปไม่ได้ทำให้ต่อเนื่อง
อ๋อครับ
ค่ะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่เขาคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองอะค่ะเพราะว่าถ้าทำด้วยสารเคมีบางคนแพ้เลยค่ะ
ครับ ครับ
บางคนแพ้แล้วก็ใช้ไม่ได้เลย แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขา คือที่เขาใช้ต่อเนื่องเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาใช้แล้วเขาสบายใจอะค่ะ เขาก็ใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะ
อืม ครับอ๋อครับผมจะถามอาจารย์ต่อว่าในเรื่องของปัจจัยอายุของคนใช้โดยที่กลุ่มทดลองเนี่ยครับมีผลไหมครับต่อการย้อมติดหรือไม่ติดเนี่ยครับ
อ๋อ สูตรนี้ติดทุกคนเลยค่ะไม่มีไม่ติดเลยค่ะอาจารย์แต่ในครั้งแรกๆเนี่ยค่ะคือถ้าเป็นเทียนกิ่งเนี่ยต้องทำ2ครั้งแรกเนี่ยมันติดสีแบบกึ่งถาวรค่ะ
อ๋อครับ ครับ
ต้องทำ3ครั้งขึ้นไปมันถึงจะติดสีแบบถาวรค่ะอาจารย์บางคนคิดว่าเอ๊ะใช้ครั้งแรกครั้งเดียวแล้วมันไม่ติดมันคงไม่เหมาะกับผมเรา
อืม อ๋อครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่อะค่ะต้องใช้ซ้ำค่ะต้องใช้ซ้ำค่ะ
อย่าเพิ่งตัดสินใจ <chuckles> ต้องใช้ซ้ำอา
ค่ะ
อ๋อครับอะฮะต้องมีการทดลองใช้ไปเรื่อยๆก่อนนะเพราะว่าของที่เป็นธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วมันจะไม่มีอะไรเข้ามาปลอมปนดังนั้นเนี่ยต้องใช้ระยะเวลากับเขาสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อครับแล้วการย้อมเนี่ยครับจำเป็นไหมต้องหาถุงมืออะไรมาใส่ให้ดูไม่ติดไม่เหนอะหนะเวลาล้างจะยากไหมไรครับ
ค่ะ ค่ะ ปก ค่ะปกติต้องใส่ถุงมือค่ะไม่งั้นเนี่ยมันจะติดมือเรา
ครับ
มันจะติดมือเราทำให้เป็นสีส้มๆค่ะแล้วก็ติดที่เล็บเราด้วย
อ๋อครับ อ๋อซอกเล็บเนี่ยนะสำคัญมาก
ค่ะค่ะ
อา
ต้องใส่ถุงมือค่ะ
อ๋อครับครับแล้วข้อควรระวังในการใช้อื่นๆล่ะครับสำหรับสูตรที่อาจารย์คิดค้นพบเนี่ยครับมีข้อพึงระวังอะไรบ้างในการใช้ครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนอื่นก็ไม่อันตรายอะไรนะคะแต่สำหรับคนที่แพ้ง่ายอะค่ะ
ครับ
ทุกครั้งที่จะใช้ครีมเทียนกิ่งอันนี้เนี่ยให้ทดสอบอาการแพ้โดยเอามันมาป้ายที่ ตรงท้องแขนนะคะทุกครั้งให้ทดสอบว่าตัวเองแพ้หรือเปล่าเพราะว่า ครั้งก่อนๆที่ผ่านมามันไม่แพ้แต่ครั้งนี้ที่จะทำมันอาจจะแพ้ก็ได้
อื
ค่ะ
ม
สำหรับคนที่แพ้อะไรง่ายๆอะค่ะ
ครับ อ๋อนะครับก็ต้องดูเรียกว่าติดตามดูนะแล้วก็สังเกตอาการที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละครับเรื่องสมุนไพรน่าสนใจมากๆถามอาจารย์ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการคิดค้นงานวิจัยอื่นๆที่เกี่ยวกับสมุนไพรอีกไหมครับ
อ๋อก็มีเรื่องที่ทำใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะคือผลงานเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเพียงแต่เหลือช่วงของการตีพิมพ์ฉบับสมบูรณ์นะคะ
ครับ
เป็นสมุนไพรที่ใช้ในภาวะฉุกเฉินของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งค่ะอาจารย์ค่ะ
<chuckles> แอบถามได้ไหมครับว่าฉุกเฉินเนี่ยก็คือเกี่ยวกับพืชชนิดไหนครับ
อ๋อ ทุกชนิดเลยค่ะ อย่างเช่นเวลาเราถูกงูกัด
ครับ
ค่ะ ในภาคอีสานเนี่ยเขามีสมุนไพรอะไรที่เอามารักษาพิษงูนะคะคืออย่างเช่น สูตรหนึ่งก็คือ เขาใช้หมากอะค่ะหมากที่เรากินกับหมากลูกหมาก
อ๋อครับ
อาจารย์นึกออกใช่ไหมคะค่ะ
ครับนึกออกครับ
ค่ะกับโลดทะนงแดงสองตัวนี้ค่ะ
ครับ
มา สกัดพิษงูให้มันอยู่กับที่
อืม อ๋อไม่ขึ้นไปไหนนะอ๋อครับ
รักษาทั้งแผลแล้วก็ เอามากินด้วย
ครับ
ก็คือสองอย่างนี้เอาอยู่ค่ะอาจารย์
โอ้โฮเป็นพืชมหัศจรรย์มาก
ค่ะถ้าเป็น ที่แผลเนี่ยเขาก็จะเอา โลดทะนงแดงกับหมากเนี่ยมาฝนแล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปแล้วก็เอามาพอกแผล
ครับ
แล้วก็ส่วนที่กินก็คือเอาโลดทะนงแดงกับหมากเนี่ยมาฝนใส่น้ำแล้วก็ดื่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งจะอาเจียน พอมันอาเจียนเสร็จแล้วพิษมันก็ออกมามันก็หายเลยค่ะ
อืม โอ้โฮครับเป็นเรื่องน่าสนใจแล้วก็แปลกดีมากๆเลยนะครับอาจารย์นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อครับเอาละครับก่อนจากกันนะครับก็ให้อาจารย์ได้สรุปนิดหนึ่งก็แล้วกันว่าฝากข้อคิดนะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์จากงานวิจัยชิ้นนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ทราบหน่อยครับ
ค่ะ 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 ก็อยากจะฝากวัยรุ่นทุกคนเนี่ยนะคะว่า ไม่อยากจะให้ทำสีผมเลยนะคะเพราะว่าสีผมเราเดิมที่เป็นสีดำเนี่ยมันก็สวยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าการทำสีผมบ่อยๆเนี่ยมันทำให้ผมหงอกเร็วขึ้น
อืม
พอเราผมหงอกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะสูญเสียภาพลักษณ์ขาดความมั่นใจ
ครับ
ทำให้เราต้องเอาสารเคมีเนี่ยมาทำสีผมบางคนทำไปจนตลอดชีวิตมันทำให้เราสะสมสารเคมีแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นนะไม่ควรจะใช้สารเคมีมาทำสีผมนะคะ
ครับ
แล้วก็ ถ้าหากว่าผมเรามันแห้งผมธรรมชาติมันแห้งเนี่ยเราอาจจะใช้ครีมเทียนกิ่งแบบนี้ค่ะเอามาหมักผมทำให้เส้นผมเนี่ยมันมีน้ำหนักมากขึ้นแล้วก็ผมเป็นมันวาวนะคะดูมีเสน่ห์ค่ะใช้ได้
อืม อืม
สำหรับคนที่เริ่มมีผมหงอก
ครับ
นะคะเริ่มมีผมขาวก็ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะแล้วเราก็จะทำให้มันชะลอการงอกของเส้นผมแล้วก็เส้นผมก็สุขภาพดีหนังศีรษะก็สะอาดแล้วก็ไม่มีเชื้อราไม่มีรังแค นะคะค่ะ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนให้คนไทยทุกคนหันมาใช้ เทียนกิ่งในการดูแลเส้นผมแล้วก็เวลาผมงอกก็ใช้เทียนกิ่งได้นะคะ
ครับนะฮะก็เป็นทางเลือกที่ดีทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมสนใจเกี่ยวกับงานวิจัยชิ้นนี้นะครับก็อย่าลืมติดต่อไปที่ฝ่ายพัฒนาและเผยแพร่งานวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาของมสธ.นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.มุกดาหนุ่ยศรีที่ให้เกียรติมาร่วมรายการต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ